ที่เคารพกับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ ลำดับแรกครับผมขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้บรรจุญัตติของผมและคณะเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาการแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางเกษตรตกต่ำและต้นทุนสูง และได้ขอส่งผลการพิจารณาให้รัฐบาลรับไปดำเนินการและขอขอบคุณทางสำนักกฎหมายครับที่ได้ช่วยร่างญัตติ ขอขอบคุณทางสำนักวิชาการสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่ได้จัดทำเอกสารประกอบการพิจารณาในครั้งนี้ ผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆนะครับอย่างรวดเร็วในการอ่านญัตตินี้นะครับ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเนื่องด้วยยางพาราและปาล์มน้ำมันถือเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของสำคัญของประเทศ แต่ปัจจุบันครับราคาปาล์มน้ำมันและราคายางพาราลดลงอย่างต่อเนื่องเกษตรกรสวนยางพาราได้รับความเดือดร้อนอย่างมากเพราะหลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 มายาวนานแล้วยังต้องเผชิญกับวิกฤตราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำรายวันและมีต้นทุนสูงเช่นน้ำปุ๋ยยาฆ่าแมลงมีราคาสูงขึ้นอีกทั้งไม่มีตลาดรองรับโดยเฉพาะเกษตรกรสวนปาล์มได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากลานซื้อปาล์มหลายพื้นที่ปิดรับการซื้อชั่วคราวทำให้เกษตรกรไม่สามารถตัดปาล์มขายได้และต้องนำรถไปจอดรอคิวนานพร้อมตั้งข้อสังเกตว่า เหตุใดราคาปาล์มจึงสวนทางกับราคาตลาดโลกสินค้าล้นตลาดราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำจนทำให้เกษตรกรสวนยางและสวนปาล์มต้องแบกรับต้นทุนที่เสี่ยงต่อการขาดทุนสะสม ดังนั้นหากภาครัฐไม่เร่งดำเนินการจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศจึงขอรัฐบาลตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยขอให้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึง การยางแห่งประเทศไทยเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วและขอให้มีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรทั้งระยะเร่งด่วนและระยะยาวเช่น การจัดหาตลาดรองรับการออกมาตรการประกันราคาเป็นต้นดังนั้นครับจึงขอเสนอญัตติดังกล่าวมาตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2562 ข้อ 45 เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำและต้นทุนสูงและส่งผลการพิจารณาให้รัฐบาลดำเนินการต่อไปโดยผมขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับหนึ่งในปัญหาความเดือดร้อนที่ใหญ่ที่สุดที่ผมได้รับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ คือปัญหาราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำเช่นราคายางพารานะครับราคาปาล์มข้าวและข้าวโพดไปจนถึงราคาพืชผักผลไม้และสินค้าเกษตรอื่นๆที่ตกต่ำเช่นกุ้งที่เพื่อนสมาชิกได้เสนอญัตติไปนะครับ นอกจากนี้ครับท่านประธานครับเกษตรกรยังเผชิญปัญหาต้นทุนการผลิต ที่สูงขึ้น เช่นราคาปุ๋ยน้ำมันเชื้อเพลิงยาปราบศัตรูที่สูงขึ้นทุกปี ประกอบกับปัญหาขาดที่ดินทำกินครับการครอบครองที่ดินอย่างไม่มีกรรมสิทธิ์หรือยังต้องเช่าที่ทำการเกษตร ซึ่งทั้งหมดนี้ครับเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ท่านประธานครับสำหรับปัญหาราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากปัญหาด้านคุณภาพปัญหาด้านปริมาณปัญหาด้านเศรษฐกิจด้านความต้องการของตลาดโลกและกลไกทางตลาดนะครับ อีกทั้งยังมีเรื่องการแข่งขันจากต่างประเทศที่มีศักยภาพการผลิตมีคุณภาพและมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่ามาก ผมขอยกตัวอย่างของยางพาราครับซึ่งมีเกษตรกรที่เพาะปลูกยางพาราถึง1,400,000 ครัวเรือน ในปัจจุบันครับต้นทุนการผลิตน้ำยางสดอยู่ที่ประมาณ61 บาทต่อกิโลกรัมแต่ราคาน้ำยางสดณโรงงานลดลงมาอยู่ที่เฉลี่ย44 บาทต่อกิโลกรัมครับในปีนี้ ประกอบกับผลผลิตน้ำยางพาราต่อไร่นะครับก็ลดลงทำให้เกษตรกรประสบกับปัญหาขาดทุนครับ พี่น้องจะอยู่ไม่ได้แล้วครับท่านประธานครับ สำหรับผลไม้และพืชผลตามฤดูกาลนะครับเมื่อถึงฤดูกาลก็มีผลผลิตจำนวนมากเช่นมังคุดทุเรียนเงาะลองกองก็มีปัญหาเรื่องตลาดที่รองรับครับและการกระจายผลผลิต ซ้ำร้ายนะครับเกษตรกรก็ถูกกดราคาอีกครับ และอีกปัญหาที่ใหญ่ไม่แพ้กันที่เกษตรกรต้องเผชิญคือปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบต่อน้ำและผลผลิตให้ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้นะครับประเทศไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์เอลนิโญส่งผลให้เกิดภาวะฝนน้อยน้ำแล้งและอากาศร้อน ท่านประธานที่เคารพครับประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตและส่งออกสินค้าทางการเกษตรและอาหารที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกหรือเรียกว่าครัวโลกนะครับซึ่งประชากรของไทยกว่า 40% นะครับอยู่ในภาคการเกษตร แต่จากที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นครับจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเกษตรกรเจอปัญหาที่ถาโถมและท้าทายยิ่งนักครับทำให้พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ตกอยู่ในสภาพอ่อนแอส่งผลกระทบต่อรายได้ของพี่น้องประชาชนและส่งผลให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาเช่นปัญหาหนี้สินปัญหาครอบครัวปัญหายาเสพติดและปัญหาคุณภาพชีวิตจึงต้องพึ่งความช่วยเหลือจากภาครัฐในด้านต่างๆท่านประธานครับกระผมขอขอบคุณรัฐบาลชุดที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ที่ได้ทุ่มเทในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรในทุกด้านทั้งด้านพืชปศุสัตว์ประมงด้านน้ำอีกทั้งยังได้ช่วยเหลือและส่งเสริมเกษตรกรในด้านต่างๆตลอดที่ผ่านมา พี่น้องประชาชนคนพัทลุงและคนไทยทั้งประเทศครับคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลชุดใหม่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนจึงเป็นเหตุผลที่ผมและคณะในฐานะผู้แทนของพี่น้องประชาชนได้ตั้งญัตติในวันนี้และทราบว่ามีเพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านนะครับที่จะอภิปรายสนับสนุนญัตติเรื่องผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำในวันนี้เพื่อส่งเสียงของพี่น้องประชาชนไปยังรัฐบาลครับท่านประธานครับโดยผมขออนุญาตได้ให้ข้อเสนอแนะผ่านท่านประธานเพื่อรัฐบาลได้ดำเนินการต่อไปเพื่อให้เกษตรกรไทยหลุดพ้นจากความยากจน ดังนี้ครับ 1ครับสำหรับปัญหาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำนะครับขอรัฐบาลได้ดำเนินการช่วยเหลือด้านรายได้และด้านสวัสดิการแก่เกษตรกรนะครับเช่นการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรในยามที่ราคาผลผลิตการเกษตรตกต่ำหรือน้อยกว่าราคาขั้นต่ำที่รัฐบาลกำหนดทั้งข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดนะครับเพื่อให้เกษตรกรสามารถยังชีพอยู่ได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเช่นรัฐบาลที่ผ่านมานะครับก็ได้ดำเนินการและประสบความสำเร็จในการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางและสวนปาล์มครับ2ครับด้านปัญหาราคาต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะครับสำหรับราคาปุ๋ยเคมีนั้นแม้จะเริ่มลดลงแล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ราคาแพงกระทรวงพาณิชย์นะครับควรมีการควบคุมและปรับราคาปุ๋ยให้ลดลงเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในระยะเร่งด่วนนะครับโดยในระยะยาวครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะสนับสนุนให้ ในการใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมพัฒนาอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีโดยเฉพาะปุ๋ยโพแทสนะครับที่ไทยมีศักยภาพการผลิต ร่วมกับการส่งเสริมกลุ่มผลิตปุ๋ยเพื่อการผลิตปุ๋ยใช้เองผลิตปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพให้เพียงพอไปจนถึงการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ3ครับท่านประธานครับด้านปัญหาผลผลิตล้นตลาดนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่พี่น้องเผชิญมาอย่างยาวนานแต่เราทราบดีครับว่าผลผลิตบางส่วนมีฤดูกาลที่ค่อนข้างแน่ชัดสามารถคาดการณ์ฤดูกาลที่จะออกผลผลิตได้อยู่แล้วนะครับขอรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งจัดหาตลาดรองรับไว้ก่อนล่วงหน้าและให้ความสำคัญกับการกระจายผลผลิตไปสู่ภาคอื่นๆยกตัวอย่างเช่นมังคุดลองกองจากภาคใต้นะครับ ควรจะมีการช่วยเหลือในการกระจายไปสู่ภาคเหนือและภาคอีสานอีกทั้งยังควรสนับสนุนการใช้ผลผลิตภายในประเทศสนับสนุนการแปรรูปผลผลิตที่มากยิ่งขึ้นครับ4ครับด้านหนี้สินของเกษตรกรขอรัฐบาลได้พิจารณามาตรการช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรเพื่อลดภาระเกษตรกรเฉพาะหน้าในช่วงที่เศรษฐกิจและราคาพืชผลสินค้าเกษตรตกต่ำเช่นตอนนี้นะครับ พร้อมกับต้องเร่งเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรควบคู่กันไปเพื่อให้หลุดพ้นจากกับดักหนี้นะครับ5ครับด้านการพัฒนาเกษตรกรนะครับขอให้รัฐบาลได้พัฒนาเกษตรกรในด้านทักษะความรู้การพัฒนาผลิต ขออภัยครับด้านการพัฒนาการผลิตที่มีคุณภาพการแปรรูปการเพิ่มมูลค่าสินค้าการบริหารประกอบการและการเงินและวิเคราะห์ต้นทุนไปจนถึงการพัฒนาให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงและสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับตลาดสินค้าได้ทั้งระดับภายในประเทศและนอกประเทศอีกครั้งยังควรส่งเสริมและให้ความรู้เกษตรกรเกี่ยวกับการ ทำการเกษตรผสมผสานที่หลากหลายเพื่อเพิ่มรายได้เสริมและลดความเสี่ยงต่อการพึ่งพาผลผลิตเพียงชนิดเดียวครับ 6 ครับปัญหาโครงสร้างพื้นฐานนะครับขอให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเกษตรกรรมเช่นระบบการขนส่งการออกเอกสารสิทธิที่ดินทำกินและเร่งสร้างระบบน้ำและชลประทานที่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เกษตรกรประสบอยู่ทั่วประเทศครับ 7 ครับขอให้รัฐบาลได้ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรพัฒนาบริหารจัดการของกลุ่มและเครือข่ายเกษตรกรสหกรณ์การเกษตรและวิสาหกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งนะครับซึ่งการรวมกลุ่มของเกษตรกรนะครับจะเป็นพลังต่อรองเป็นศูนย์รวมของความช่วยเหลือการถ่ายทอดความรู้การส่งเสริมกลุ่มให้มีการบริหารจัดการทั้งด้านเงินลงทุนวัตถุดิบและเครื่องจักรการลดต้นทุนการผลิตการจัดการจำหน่ายจัดหาตลาดรองรับนะครับและจะช่วยให้มีการผลิตสินค้าบริการใหม่ๆได้อย่างยั่งยืนเช่นการสนับสนุนเงินทุนกลุ่มประมงท้องถิ่นและการสนับสนุนเกษตรแปลงใหญ่เป็นต้นนะครับ8ครับขอรัฐบาลได้ดำเนินการโครงการประกันภัยพืชผลนะครับซึ่งเป็นโครงการที่รัฐจะต้องส่งเสริมอย่างต่อเนื่องเนื่องจากเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการบริหารความเสี่ยงทางการเงินของเกษตรกรไทยโดยเป็นการถ่ายโอนความเสี่ยงของเกษตรกรไปยังผู้ประกันภัยนะครับซึ่งในระยะยาวยังสามารถช่วยลดความกดดันต่อภาระงบประมาณของรัฐได้อีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับหากเราเปรียบเทียบไทยเป็นครัวของโลกขณะนี้ครัวแห่งนี้ก็ตกอยู่ในสภาพที่อ่อนแอและขาดแคลนเต็มที และหากเราเปรียบเทียบเกษตรกรของไทยเป็นกระดูกสันหลังของชาติ กระดูกสันหลังนี้นะครับก็กำลังผุกร่อนรอการรักษาและช่วยเหลือ ผมจึงขอส่งปัญหาความเดือดร้อนเหล่านี้เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำและต้นทุนสูงและส่งผลการพิจารณาให้รัฐบาลได้นำไปดำเนินการต่อไปทั้งหมดนี้ครับเพื่อการสร้างความมั่นคงทางรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรเพื่อชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเพื่อครัวโลกที่สมบูรณ์และกระดูกสันหลังของชาติที่เข้มแข็งต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ